สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการ สมัครแล้วก็ยืนยันตัวตนของ โบรก ic market นะครับ ซึ่ง การสมัครวิธีการทำในครั้งนี้นะครับ จะเป็นแบบใหม่นะครับที่ เป็นการสมัครโดยการได้รับส่วนลดค่าคอมมิชชั่นนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีบัญชี ic market เนี่ยหรือมีมีแล้วเนี่ยสามารถเปิดเพิ่มได้ โดยที่ทำวิธีแบบใหม่นี้นะครับ ซึ่งทุกคนเนี่ยก็จะได้รับส่วนลดค่าคอมมิชชั่นนะครับ เวลาที่เราเทรดเนี่ยค่าคอมหรือว่าตัว spread เนี่ยก็จะต่ำกว่าปกตินะครับ ซึ่งโค้ดนี้นะครับสำคัญเนาะจะต้องใส่ตรงผู้อ้างอิงตรงนี้นะครับ หรือถ้าถ้าใครเนี่ยสแกน คิว อาร์ code ในการสมัคร ผ่านคลิปนี้เนี่ยมันจะขึ้นโค้ดให้อัตโนมัตินะครับ โค้ดเนี่ยสำคัญมาก เพราะว่าโค้ดเนี่ยถ้าเราไม่ระบุนะครับ เราจะไม่ได้รับส่วนลดนะครับ แต่ว่าถ้าเราระบุ C เลข C สองหนึ่งแปดเก้า เนี่ยระบุเข้าไปนะครับ เราจะจะทำให้เราเนี่ยได้รับส่วนลดค่าคอมมิชชั่นนะครับ เราจะเรียกว่าเเป็น discount group นะครับ ซึ่งบัญชี raw spread นะครับ เอ็ม ที สี่ เอ็ม ที ห้า เนี่ย ปกตินะครับ ค่าคอมเนี่ยจะเป็น เจ็ด ดอลลาร์ต่อล็อตเนาะ ถ้าเป็นส่วนลดที่กรอกตัวโค้ดเนี่ย เราจะเหลือ ห้าจุดห้า ต่อล็อตนะครับ บัญชี Standard นะครับ จะเป็นการลดค่า spread แทนนะครับ เพราะว่าบัญชี Standard เนี่ยเขาไม่มีค่าคอมเนาะ ส่วนบัญชี raw เนี่ยเขาจะมีค่าคอมแต่ว่าไม่มี spread นะครับอ่ามันก็จะได้ส่วนลดที่แตกต่างกันนะครับอ่าก็ปกตินะ Standard ปกติได้ ค่า spread เริ่มที่ ศูนย์จุดแปด pip นะครับ ถ้าส่วนลดแล้วนะครับหักส่วนลดนะครับ ก็จะเหลือประมาณ ศูนย์จุดห้า pip อันนี้ขึ้นอยู่กับคู่เงินที่เราเลือกเทรดด้วยนะครับ บางคู่เงินเนี่ยมันก็จะ ค่าคอมมันจะสูง แต่ว่าก็ยังได้รับส่วนลดเหมือนเดิมนะครับ ก็จะ ได้รับส่วนลดตามสัดส่วนกันไปนะครับอ่ะ เบื้องต้นเนี่ยให้สแกน คิว อาร์ code ตัวนี้นะครับ แล้วก็เข้ามาในหน้าเว็บไซต์ ic market นะครับ จากนั้นให้กด Start Trading ไปเลยนะครับ หรือจะเป็น Login ก็ได้นะครับ ตรงนี้อ่ามันก็จะเข้าไปที่หน้าของการสมัครนะครับ อ่าทีนี้ สิ่งที่เราต้องทำก็คือกรอกรายละเอียดเนาะจะทั้งหมดเนี่ยจะมีทั้งหมด ห้าหก ขั้นตอนนะครับนี่อันนี้จะเป็นขั้นตอนบอกนะครับ ห้าหก ขั้นตอนอ่ะมาดูนะครับ หลังจากที่เราสแกน คิว อาร์ code แล้วก็เข้ามาในหน้าของการสมัครแล้วนะครับ ให้เราเนี่ยเลือกประเทศอ่ะกรอกชื่อจริง นามสกุล อีเมลที่เราใช้เป็นประจำนะครับ แล้วก็มือถือนะครับ มือถือเนี่ยเราก็ ตัดเลขศูนย์ข้างหน้าออกนะครับ แล้วก็กรอกเข้าไปนะครับ จากนั้นเราก็กดต่อไปได้เลยนะครับ อ่าจากนั้นนะครับจะเป็นขั้นตอนที่สองเนาะเราก็เลือกประเภทบัญชีอ่าเราจะเป็นบัญชีส่วนบุคคลนะครับ เราก็เลือกอันแรกนะครับอ่าแล้วก็ วันเกิดนะครับ เดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็ที่อยู่ ตรงที่อยู่เนี่ย ตอนนี้คือจะ บางคนเนี่ย เวลาที่เราใช้ของ ic market เนี่ย มันจะต้อง พอเราพิมพ์ไปเนี่ย มันจะไปค้นหาให้ แต่ว่าถ้าเราไม่มีบัญชีที่ขึ้นมาให้เนาะ ให้เราเลือกคลิกตรงนี้ อ่า ไม่พบที่อยู่ของคุณนะครับ ก็จะขึ้นที่อยู่มาให้เรากรอกแบบแมนนวลนะครับ ก็คือเรากรอกเองนะครับ เอ่อ ระบุบ้านเลขที่ เมือง จังหวัด รหัสไปรษณีย์นะครับ จากนั้นก็ตรง ไอ ดี นะครับ เราเลือกเป็น National ไอ ดี ก็คือบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็ระบุไปเลยนะครับ เลข สิบสาม หลักบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ อ่า ทีนี้ตรงส่วนที่สำคัญนะครับ ที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ก็คือเลขอ้างอิงนะครับ ตัวโค้ดตัวนี้ โค้ดหมายเลขนี้นะครับ ที่เราต้องกรอก โดยปกติถ้าเราสแกน คิว อาร์ code เข้ามาเนี่ย ตัวโค้ดเนี่ยจะขึ้นอัตโนมัตินะครับ แต่ถ้ามันไม่ขึ้นให้เช็คอีกทีหนึ่งนะครับ เลข สี่สองหนึ่งแปดเก้า นะครับ เราจะได้ส่วนลดค่าคอมมิชชั่นนะครับ อ่ะ ย้ำอีกครั้งเนาะ นี่ นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ที่ผมเคยกรนไปก่อนหน้านี้แล้ว อ่ะ เมื่อเรากรอกเสร็จเราก็กดต่อไปได้เลยนะครับ อ่ะ ต่อมานะครับ ขั้นตอนที่สามนะครับ ก็คือการกำหนดการตั้งค่าบัญชีที่เราเลือกจะเทรด ก็คือแพลตฟอร์มนะครับ ในการเทรดนั่นเอง ตัว ic market เนี่ยจะมี M MetaTrader ไฟว์ MetaTrader โฟร์ แล้วก็ Ctrade แล้วก็ TradingView นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะเปิดเป็น เอ่อ MetaTrader ไฟว์ หรือ เอ็ม ที ห้า นะครับกันก่อน เพราะว่า เอ็ม ที ห้า เนี่ยใช้ง่ายสุดเลยนะครับ แล้วก็อัปเดตล่าสุดแล้ว ถ้าเป็น เอ็ม ที สี่ เนี่ยจะเป็นอันเก่านะครับ ซึ่งผมเลิกใช้ไปแล้ว ตอนนี้จะใช้แค่ เอ็ม ที ห้า นะครับ อ่ะ เราเลือกเสร็จเลือกประเภทบัญชี เอ่อ เบื้องต้นเนี่ย ลอง Standard Account ดูก่อนก็ได้นะครับ ถ้าเราไม่ชอบ Standard Account เราก็ค่อยไปเปิดเพิ่มเป็น บัญชีรอได้นะครับ เพราะว่า ic market เนี่ยมันจะเปิดเพิ่มได้ตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Standard หนึ่งบัญชี สอง บัญชี รอ สอง บัญชี อะไรแบบนี้นะครับ เราก็ค่อยไปเปิดเพิ่มทีหลังนะครับ เลือกตามที่เราชอบเราถนัด สกุลเงินนะครับ เลือกเป็น ยู เอส ดี นะครับ จากนั้นก็กดต่อไปได้เลย ต่อมานะครับจะเป็นการขั้นตอนในการทบทวนการตรวจสอบความถูกต้องเนาะ เราก็ดูว่าเออชื่อนามสกุลอีเมลที่เราใช้ตรงไหม เบอร์มือถือเรากรอกผิดพลาดหรือเปล่านะครับ แล้วก็สำคัญคือเลขผู้อ้างอิงนะครับ ได้ใส่ไหมกรอกถูกไหมนะครับ สี่สองหนึ่งแปดเก้า นะครับ เลขนี้เท่านั้นนะครับ จากนั้นถ้าสมมติว่าเราเช็คแล้วยังไม่กรอกเลข ไอ ดี หรือลืมหรือกรอกผิดกดกลับไปแก้ไขได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเพจแพลตฟอร์มของเรา ตรวจสอบทุกอย่างเสร็จแล้วกดต่อไปได้เลยนะครับ จากนั้นจะเป็นในส่วนของคำถามเพื่อความปลอดภัยนะครับ เอ่อ เราจะเลือกคำถามแบบไหนก็ได้ ผมเลือกเป็นง่ายๆนะ ชอบสีอะไร สีฟ้า สีบลูนะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วก็กดตกลงนะครับ ได้ เอ่อ อ่านยอมรับการเงื่อนไขทุกอย่าง แล้วก็กด เอ่อ ส่งได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับเราเนี่ยจะต้องไปเช็คที่อีเมลนะครับ ก็จะมีทาง ic market เนี่ยเขาจะส่งรายละเอียดต่างๆนะครับไปทางอีเมลนะครับอ่ะเราก็เข้ามาเช็คในอีเมลนะครับ ในนี้จะมีบอกรายละเอียด ชื่อผู้ใช้ที่เราใช้สมัครก็คือตัวอีเมลนั่นแหละครับ แล้วก็เอกสารที่เราต้องเตรียมในการยืนยันตัวตนเนาะเออก็มีเช่นบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ที่ผมใช้หรือใบขับขี่ก็ได้นะครับ หรือใครเป็นต่างชาติจะใช้พาสปอร์ตก็ได้นะครับ แล้วก็หลักฐานถิ่นที่อยู่นะครับ บิลค่าน้ำค่าไฟใบแจ้งยอดธนาคารนะครับ หรือถ้าใครไม่มี บิลค่าน้ำค่าไฟเนี่ยให้ใช้บัตรประชาชนไปเลยใช้ได้เหมือนกันนะ นี่เห็นไหมเออทีนี้ ให้เราเนี่ยย้อนขึ้นมากดพื้นที่ลูกค้าที่ปลอดภัยตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการเข้าไปตั้งรหัสผ่านนะครับ นี่พอเรากดเข้ามาแล้วนะครับ เราเนี่ยจะต้องทำการตั้งรหัสผ่านในการใช้งานหน้าเว็บ ตรงนี้ก็จะเป็นรหัสผ่านที่เราต้องกรอก แล้วก็กรอกอีกครั้งเพื่อ confirm นะครับว่าเราเนี่ยไม่ได้กรอกผิดนะครับ โดยการตั้งรหัสผ่านเนี่ยจะมีความยาว แปดถึงสิบห้า ตัว มีเป็นภาษาอังกฤษตัวเลขต่างๆนะครับ หรือสัญลักษณ์ต่างๆ ปนเข้าไปด้วยนะครับ ถ้าขึ้นทั้งหมด สี่ ถูกแบบนี้นะครับ ถือว่ารหัสผ่านของเราเนี่ยมีความปลอดภัยสูงนะครับ เราก็กดต่อไปได้เลยนะครับ อ่ะต่อมาก็จะเป็นการเข้าใช้ล็อกอินเนาะ เราก็กรอก user ก็คืออีเมลของเรา แล้วก็รหัสผ่านที่เราได้ตั้งเมื่อกี้ จากนั้นกดล็อกอินได้เลยนะครับ อ่า ทีนี้ จะเป็นในส่วนของขั้นตอนการส่งเอกสารเพื่อยืนยันนะครับ เบื้องต้นเนี่ยมันจะขึ้นภาษาอังกฤษแบบนี้มาให้ ถ้าเราไม่ถนัดภาษาอังกฤษให้เปลี่ยนภาษาตรงนี้นะครับ เป็นภาษาไทยก่อนนะครับ อ่า นี่นะครับ แล้วก็ จะขึ้นภาษาไทยแบบนี้นะครับ เราจะถามสถานะการจ้างงานตอนนี้เราทำอาชีพอะไรนะครับผมเป็น ทำงานของตัวเอง แล้วก็ระบุไปนะครับ ใครทำงานอะไร อุตสาหกรรมอะไร อาชีพอะไรนะครับอ่ะต่อมาก็จะเป็นข้อมูลทางการเงิน ตรงเนี้ยเขาก็จะมีการประเมินความเสี่ยง ของเรานะครับ ว่าเราเนี่ยมีรายได้เท่าไหร่ มีรายได้มาจากไหนนะครับ เราก็กรอกตามความเป็นจริงนะครับ แล้วก็ข้อมูล ที่เป็นหน่วย ยู เอส ดี ว่าเรามีทรัพย์สินเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เราเปิดบัญชีเพื่อทำอะไรเก็งกำไรหรือ จะใช้เงินทุนเท่าไหร่ แล้วสุดท้ายก็คือเราเนี่ยไม่ใช่พลเมือง อเมริกา เราก็ตอบไม่ใช่ไปนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นความรู้ประสบการณ์นะครับ เขาก็ถามคร่าวๆนะครับ ว่าเออเรามีประสบการณ์ไหม เคยลงทุนหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับ พอเราตอบเสร็จนะครับ เราก็กดส่งได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นขั้นตอนการส่งเอกสารเพื่อยืนยันตัวตนนะครับ ขั้นตอนเนี้ย เเราก็จะต้องทำการส่งเอกสารนะครับ เป็นการ confirm ถิ่นที่อยู่อาศัยหรือ confirm ข้อมูลที่เราได้ทำการกรอกไปนะ เพราะว่าพวกเว็บเทรดพวกนี้มันจะมีความปลอดภัยสูงนะครับ ข้อดีก็คือเวลาที่เราถอนเงินเนี่ย ถ้าบัญชีชื่อไม่ตรงกับชื่อที่เราได้ยืนยันตัวตนไปเนี่ย ทาง ic market เนี่ยเขาจะไม่ให้ถอนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นป้องกันการแฮ็กได้ในระดับหนึ่งนะครับ อ่ะ มาดูนะครับ เราต้องเลือกประเทศไทยนะครับ แล้วก็เลือก รายการนะครับว่าเราเนี่ยจะใช้อะไรในการยืนยันตัวตนอ่ะผมใช้ ไอ ดี card ก็คือบัตรประชาชนนั่นเองนะครับ อ่ะนี่อันนี้คือวิธีการถ่ายรูปนะครับ ก็ถ่ายเต็มใบนะครับ แล้วก็กดอัพรูปตรงนี้ หรือจะ ใช้มือถือในการยืนยันตัวตนก็ได้นะครับ จากนั้นเราก็กดต่อไปได้เลยนะครับ อ่ะทีนี้ในส่วนของการเซลฟี่เนี่ยเราจะทำผ่านมือถือนะครับ ก็มันจะง่ายสุดแล้ว ซึ่งถ้าเราต้องการทำยืนยันตัวตนผ่านมือถือเนี่ยบัตรสแกนใบหน้าผ่านมือถือให้กด on phone ตรงนี้ด้านล่างนะครับ เป็นชื่อเป็นตัวภาษาอังกฤษแล้วก็มีขีดตรงนี้นะครับจากนั้นเราก็สแกน คิว อาร์ code นะครับ ตัว คิว อาร์ code เนี่ยจะพาไปถึงหน้าที่จะยืนยันตัวตนเนาะ อันนี้ก็เราก็ทำตามที่เขาบอกนะครับ ก็สแกนสแกนใบหน้าแบบนี้กด I am ready แล้วก็สแกนเปิดกล้องนะครับ สแกนใบหน้าแล้วก็กด ยืนยันตัวตนได้เลยนะครับตัวนี้เขาก็จะขึ้น status ว่าเออเราได้เซลฟี่ไปแล้วนะครับ ทีนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นขั้นตอนในส่วนของ การรอผลจากทาง ic market แล้วนะครับ เพราะว่าพอถึงตรงนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เขาก็จะตรวจสอบเนาะแล้วก็ให้เราเนี่ยกลับมาที่หน้าเว็บของ ic market แล้วก็รอตรวจสอบจากทางอีเมลนะครับ ทางอีเมลเนี่ยเขาก็จะมีการส่งข้อมูลว่าเออเราผ่านแล้ว หรือว่าถ้ายังไม่ผ่านเราก็ต้องส่งเอกสารไปเพิ่มเติมนะครับ ทีนี้มาดูในหน้า เว็บของ ic market นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของรายละเอียดที่เราต้องรู้ก็คือ ตรงนี้จะมีประเภทบัญชีนะครับ การทำธุรกรรมต่างๆนะครับ ทีนี้อ่าตรงนี้จะเป็นแถบในส่วนของประเภทบัญชีนะครับ แล้วก็ wallet ประวัติการทำธุรกรรมต่างๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญตรงนี้คือเป็นแพลตฟอร์ม เอ็ม ที ห้า cTrader TradingView หรือ เอ็ม ที สี่ นะครับ เราก็เลือกหัวข้อให้ตรงกับที่เราต้องการ อันนี้ด้านล่างก็จะเป็น My Account นะครับ เป็นรายละเอียดของประเภทบัญชีของเรานั่นเองนะครับ มี ประเภทบัญชี Standard เอ็ม ที ห้า เลขบัญชี แล้วก็เซิร์ฟเวอร์นะครับ พวกนี้ที่เราจะต้องนำไปล็อกอินในส่วนของการเข้าระบบใช้งานนะครับ ส่วนถ้าใครยังไม่ขึ้นบัญชีแบบนี้นะครับ เราสามารถเลือกเปิดบัญชีใหม่ตรงนี้ได้นะครับ เลือกแพลตฟอร์มก่อนนะครับ เลือกมาที่ เอ็ม ที ห้า แล้วก็เลือกเปิดบัญชีนะครับ ที่เป็นบัญชีจริงใหม่ อ่า นี่มาดูนะครับ ทาง ic market เนี่ยเขาจะส่ง รายละเอียดของบัญชีของเราเนี่ยมาทางอีเมลนะครับ จะมีในส่วนของรหัสก็คือ ไอ ดี ที่เราจะใช้ล็อกอินแล้วก็ password นะครับ เป็นรหัสแบบนี้ แล้วก็ตัวเซิร์ฟเวอร์ที่เราจะใช้ในการล็อกอินกับโปรแกรม เอ็ม ที ห้า นะครับ ซึ่งวิธีการล็อกอินเนี่ยง่ายๆนะครับ ให้เราดาวน์โหลด เอ็ม ที ห้า มาก่อน แล้วก็เลือกไว้ตรงบัญชี แล้วก็เลือกตรงมุมขวาบนเนี่ยจะมีบวกบวกแบบนี้นะครับ เป็นการเพิ่มบัญชีนะครับ นี่พอเราเพิ่มบัญชีแล้วนะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือการเพิ่มโบรกเกอร์นะครับ ก็ในส่วนของ ic market เนี่ยเซิร์ฟเวอร์ของฝั่งเอเชียเนี่ย ถ้าเราพิมพ์คำว่า ic market เข้าไปเนี่ย มันจะไม่ตรงกับบัญชีที่เราจะเชื่อมนะ เราของเราเนี่ยเซิร์ฟเวอร์ของเราเนี่ยมันจะเป็นในส่วนของ ic market เอส ซี นะครับ นี่เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ นี่เห็นไหม ic market เอส ซี นะครับ เอส ซี ic market เอส ซี เอ็ม ที ห้า แบบนี้นะครับ เราก็ต้องไปพิมพ์คำว่าตัว raw trading นะครับ นี่พิมพ์คำว่านี้เข้าไปนะครับ ถ้าพิมพ์ ic market เนี่ย มันจะขึ้นแค่ ic market เค วาย ic market เค อี หรือเอ่อ ic market แอล ที ดี นะครับ ที่เป็น international แต่ว่าเราเนี่ยฝั่งเอเชียนะครับ มีการปรับเปลี่ยนนะครับ เราต้องใช้บัญชี raw trading นะครับ ก็เป็นบัญชีที่เฉพาะฝั่งเอเชียนะครับ ก็มันจะขึ้น ic market เอส ซี แบบนี้นะครับ เราก็เลือกให้ถูกนะครับพิมพ์ raw trading เลือก raw trading แอล ที ดี นะครับ ก็ถึงจะใช้ในฝั่งเอเชียได้นะครับทีนี้สิ่งที่ต้องทำก็คือการนำรายละเอียดบัญชี ไอ ดี Password ของเราเนี่ยมาล็อกอินนะครับ ลงชื่อเข้าใช้บัญชีก็คือเลข ไอ ดี ในการล็อกอินนะครับ รหัสผ่านตรงนี้นะครับ ทาง ic market เนี่ยเขาจะตั้งให้นะครับ แล้วก็เซิร์ฟเวอร์อ่าเซิร์ฟเวอร์ ic market เอส ซี เอ็ม ที ห้า ขีด สี่ ดูให้ดีนะครับ นี่ ic market เอส ซี เอ็ม ที ห้า ขีด สี่ ตัวเลขต่อท้ายเนี่ยมันจะมีหลายเลขนะครับ เช่น เอ็ม ที ห้า หนึ่ง เอ็ม ที ห้า สอง เอ็ม ที ห้า สี่ แบบนี้ครับ เราก็เลือกให้ตรงนะ บางคนเนี่ยจะได้ เอ็ม ที ห้า หก เจ็ด แปด อะไรก็แล้วแต่นะครับ เราก็สำคัญคือเราเลือกเลขต่อท้ายเซิร์ฟเวอร์ให้ตรงเท่านั้นเอง เราจะใช้งานได้นะครับ อ่ะ ทีนี้มาดูในรูปแบบของการทำธุรกรรมต่างๆนะครับ การทำธุรกรรมเนี่ยก็จะมีในส่วนของเราเนี่ยสามารถใช้บัตร Visa Mastercard ได้ หรือใช้ถ้าเป็นธนาคารไทยเนี่ยก็จะเป็น คิว อาร์ Code อ่าเราก็พยายามสังเกตนะครับว่ามีคำว่าธนาคารไทยต่อท้ายเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้ทุกอันเลยนะครับ แล้วก็จะมีระยะเวลาในการฝากโดยประมาณ หนึ่งถึงสามสิบ นาที หรือบางช่วงเขาจะมีการปรับปรุง คิว อาร์ Code บางบางทีเราก็จะไปใช้ไทยพร้อมเพย์ คิว อาร์ ก็ได้นี่เห็นไหมก็ง่ายๆนะครับ ซึ่งพวกนี้มันจะมีฟรีค่าธรรมเนียมเราก็ดูดีๆนะว่าอันไหนเสียค่าธรรมเนียมอันไหนฟรีนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะฟรีอยู่แล้วนะครับ พวกที่ใช้กับธนาคารไทยไม่ว่าจะเป็นการ Bank Transfer การใช้ คิว อาร์ Code พร้อมเพย์ต่างๆนะครับ เราก็เลือกบัญชีที่เราจะ ต้องการที่จะทำธุรกรรมนะครับ แล้วก็ใส่ยอดเงิน แล้วก็ ที่เป็นมันจะแปลงให้ ยู เอส ดี เป็นไทยนะครับ ตาม rate ตอนนั้นแล้วก็กดดำเนินการได้เลยนะครับ ส่วนขั้นตอนในการถอนเงินออกมาเนี่ย เราจะต้องยืนยันตัวบัญชีก่อนนะครับ เป็นการป้องกัน ถ้าชื่อบัญชีกับ Account ic market ไม่ตรงกันเนี่ย เขาจะไม่ให้ถอนนะครับ ดังนั้นเนี่ยตอนถอนเนี่ย เขาจะมีการขอเอกสารในการยืนยันตัวตนก่อนถอนออกนั่นเองนะครับ แนะนำว่าเริ่มต้นเนี่ยเราก็ฝากไป ยี่สิบ ดอลลาร์ก่อนหรือ สามสิบ ดอลลาร์ก่อน แล้วก็ลองถอนดูนะครับ ลองฝากลองถอนดูว่าอันไหนเนี่ยมันเร็วแล้วก็เราชอบอันไหนมากกว่านะครับ อ่า ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับวิธีการสมัครแล้วก็ได้รับส่วนลดค่าธรรมเนียมนะครับ อย่าลืมนะครับที่สำคัญก็คือในส่วนของโค้ดต้องเป็นเลข สี่สอง หนึ่งแปดเก้า เท่านั้นนะครับอ่าก็จะได้ส่วนลด อธิบายอีกครั้งเนาะเราสแกน คิว อาร์ Code นี้เข้ามาแล้วก็ทำตามทีละขั้นตอนไปได้เลยนะครับ เราจะได้ส่วนลดค่าคอมมิชชั่นสำหรับบัญชี raw spread นะครับจาก เจ็ด เหลือ ห้าจุดห้า อ่าบัญชี standard ได้ลดค่า spread จาก ศูนย์จุดแปด นะครับเริ่มต้น บางคู่เงินเนี่ยจะเริ่มต้นที่ ศูนย์จุดเก้า แบบเนี้ย มันก็จะได้รับส่วนลดที่เป็น ลดหย่อนตามกันไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่สงสัยหรือติดปัญหาตรงไหนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ได้เลย หรือจะกด เข้ากลุ่มไปถามในกลุ่ม Facebook ก็ได้ หรือทาง ไลน์ ไอ ดี แอท DudeeTrading ก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามและกดถูกใจเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ